คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล 70 วิ่งเข้าอีกแล้วตามต่อเลขบอกลาภงวด 30 ธันวาคม 2563 การประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวด 16 ธันวาคม 2563 ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ รางวัลที่ 1 ได้แก่หมายเลข 201303 เลขท้าย 2 ตัวได้แก่หมายเลข 70 เลขหน้า 3 ตัวได้แก่หมายเลข 377 828 เลขท้าย 3 ตัวได้แก่หมายเลข 072517 ครับท่านผู้ชม เลขบอกลาภก็ไม่สร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมนะครับสองงวดที่ผ่านมาผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ งวด 1 ธันวาคม 2563 เลขวิ่ง 4 กับเลขวิ่ง 9 ก็เข้าไปที่ท้าย 2 ตัว รางวัลที่ 1 นะครับ ที่ 94 และชุด 94 ก็เข้าไปครับที่ท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 และงวด 16 ธันวาคม 2563 หมาดๆสดๆร้อนๆนะครับ เลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 70 นะครับ เลขบอกลาภเลขวิ่ง 7 ก็เข้าไปที่ท้าย 2 ตัวที่ 70 และชุด 2 ตัว 70 ก็เข้าไปแบบตรงๆครับ แบบนี้ต้องตามต่อแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปดูงวด 30 ธันวาคม 2563 กันได้เลยครับ งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 เลขบอกลาภให้เลขเด่นเลข 0 เลข 1 เลข 5 มาครับ เหมือนเดิมครับ 3 ตัวเช่นเดิม และชุดคู่รวยชุด 3 ตัวมา 4 ชุดได้แก่ 015 156 563 634 เน้นชุด 051 และก็ 563 ครับ คู่เด่นครับบนล่างกันได้เลยนะครับ มาทั้งหมดทั้งมวล 12 ชุดได้แก่ 01 03 05 13 15 16 53 54 56 63 64 67 เน้นที่ 05 16 และ 56 และ 67 ครับท่านผู้ชม เก็บข้อมูลไว้ก่อนเลยครับท่านผู้ชมครับ เลขบอกลาภก็ไม่สร้างความผิดหวังให้ท่านผู้ชมนะครับ ผลงานที่ผ่านมาครับในรอบปี 63 ผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามก็ได้รับโชครับชัยกันไปหลายงวดแล้วนะครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ก็จะมาให้โชคสิ้นปี 63 ครับงั้นก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีโชคดีโชคดีไปกับเลขบอกลาภ 30 ธันวาคม 63 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับ รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ